กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพาแซ่บชวนชิมค่ะพ่อแม่พี่น้อง หนูก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเนาะค่ะ ติดตามแน่หายแน่บ่เป็นหยังค่ะ หนูตั้งใจเฮ็ดหนูก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด ช่วงนี้หนูก็บ่ค่อยสบายจ้ะพี่น้อง หนูก็เลยเอาคลิปที่หนูเคยไปเที่ยวมัลดีฟส์มาฝาก มันมีความตื่นเต้นหลายอย่าง มื้อนี้หนูสิพาพี่น้องไปเบิ่งกระดูกปลาวาฬใหญ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กระดูกปลาวาฬใหญ่ นี่ ก็มีโอกาสได้ไปก็นั่นแหละ เห็นไหม นี่โรงแรมที่หนูอยู่เนาะ นี่ปลาวาฬใหญ่ เบิ่งว่าพี่น้อง มันใหญ่คักใหญ่แน่ นี่กำลังย่างเข้าไปถ่ายหม่องปากมันเนาะ นี่ก็คือปากปลาวาฬเนาะพี่น้อง เคยเห็นบ่ มีไผเคยเห็นบ่ หนูก็บ่เคยเห็นอันกระดูกจักเทื่อเนาะพี่น้อง หนูก็เลยมาถ่ายว่า เออ เอามาฝาก <coughs> เอามาฝากแหน่จั่งซี้นะ นี่ โอ้ย เบิ่งหัวใหญ่คัก เกิดมาบ่เคยเห็นดอกพี่น้อง มันใหญ่คักใหญ่แน่อีหลีเนาะ เป็นของแท้จ้ะพี่น้อง เขาเอามาโชว์เนาะพี่น้อง <coughs> หนูย่างผ่านมาหนูเห็นหนูก็ว่า เออ ถ่ายเก็บไว้นะฮะ ได้เอาไปลงในช่องยูทูบ ช่องเก่าดอกว่า แต่ว่านี่มาเฮ็ดช่องใหม่ละ แบบ เอาแบบนี้ดีกว่า อยากใส่ภาษาลาวเนาะ <coughs> นี่จ้ะพี่น้อง ใหญ่คัก ย่างสุด แบบ โอ้ มันใหญ่แฮง เฮือนหลังหนึ่งอะ นี่ก็หางเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าปลาวาฬตัวนี้เป็นโตจั่งใดเนาะพี่น้อง เสียงก็สิแหบๆแหน่ หนูขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ นี่แหละปลาวาฬตัวนี้แหละพี่น้อง เฮาเคยเห็นนำคลิปเนาะ ตัวใหญ่ๆเนี่ยเนาะพี่น้อง นี่ก็กระดูกของเขานะคะพี่น้อง ก็ของแท้นะ ที่เบิ่งๆเป็นของแท้นะจ๊ะพี่น้อง ว่า โอ้ย อยู่นี่อะ เขาก็มีอีหยังคล้ายๆบ้านเฮาได้ หนูไปถ่ายพิพิธภัณฑ์มาอยู่ พวกตะกร้าพวกหยัง แต่เขาใส่บักพร้าวสานแหมพี่น้อง เขาใส่บักพร้าวสานเอา เออ พวกอีหยังเขาเฮ็ดจากก้านบักพร้าวไว้ นี่ต้นบักพร้าวมันหลาย พืชอย่างอื่นบ่ค่อยมีเนาะ แต่ก็มีต้นตะกบผักเกษตร โอ้ย หนูอยากลอยกลับไทย กลับไอ้เยอรมันขนาดค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็เนาะ ก็ติดตามหนูได้ค่ะ ก็สิมีหลายๆแนวและชีวิตของหนูก็เป็นความสุข มื้อนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม อยากเอามาให้เบิ่งกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ